มะปราง อลิสาตอบชัดถูกว่าเที่ยวจนเสียงาน เพื่อนเลิกคบเพราะผู้ชาย หลังจากที่มีข่าวลือสะพัดเกี่ยวกับวงการบันเทิงเป็นคำใบ้ออกมาแฉถึงนางเอกผลไม้รสเปรี้ยวเรื่องเยอะทำกองถ่ายปวดหัวหนักมากด้านมะปราง อลิสาแฟนสาวของโอบนิธิซีเรียสถูกโยงเป็นนางเอกชื่อผลไม้เปรี้ยวปาร์ตี้จนเสียงานลั่นบอกชื่อมาเลยจะเคลียร์ว่าหากเป็นตนจริงให้มาเตือนลับๆจะได้ปรับปรุงตัวแต่โดยส่วนตัวและคนรอบข้างมองว่าไม่ใช่ตนแจงปกติเวลาปาร์ตี้จะปาร์ตี้ปิดกล้องกองละครหรือปาร์ตี้ในวันที่อีกวันหนึ่งไม่มีงานซึ่งคำใบ้ดังกล่าวถูกคาดเดาไปต่างๆนานาพร้อมกับคำว่าเอ๊ะเอ๊ะสงสัยเป็นใครกันล่าสุดมะปราง อลิสาเป็นหนึ่งในนางเอกสาวที่ถูกโยงไปถึงคำใบ้ดังกล่าวซึ่งได้ออกมาตอบเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวระบุว่าไม่ใช่ตนเองแต่อยากให้บอกชื่อมาเลยจะได้เคลียร์กันไปเลยเรื่องการทำงานไม่เคยเมาแล้วไปทำงานเราก็ทำงานปกติชื่อมะในวงการบันเทิงมีไม่กี่คนแล้วเขาบอกว่าเป็นผลไม้รสเปรี้ยวก็เหมือนจะมาทางเราแต่ก็ไม่รู้จะเป็นมะไหนแต่ถ้าเป็นใครก็อยากให้ออกมาบอกเลยดีกว่าว่าใครทำเขาจะได้รู้สึกว่าต้องปรับปรุงตัวพอพูดแบบนี้รู้สึกว่าโดนหลายคนนักแสดงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสังสรรค์ได้สามารถไปทำงานได้เขาควรที่จะจัดการตัวเองได้จริงๆจะรู้ว่าหนูเป็นคนเฮฮาร่าเริงอยู่แล้วก็รู้ว่าเป็นคนยังไงการทำงานยังไงถ้าเกิดมีอะไรไม่ดีก็จะเตือนกันก่อนในกองอยู่แล้วไม่น่าจะปล่อยให้เกิดเรื่องเมาและเกิดความเข้าใจผิดได้โดยปกติส่วนตัวเป็นคนมีวินัยตั้งใจทำงานสุดๆและถ้าในเวลาพักผ่อนก็เต็มที่สุดๆเหมือนกันส่วนตัวยืนยันว่าไม่ใช่แต่ว่าต้องดูรายละเอียดก่อนว่าคือเรื่องเข้าใจผิดหรือเรื่องจริงตอนนี้รู้น้อยมากแค่ทุกคนบอกว่าเป็นผลไม้รสเปรี้ยวก็ถูกโยงแล้วไม่ได้มีรายละเอียดปกติทำงานเคลียร์ตัวเองอยู่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ